หายางเนี่ยที่มาทำเนี่ยมันเป็นอะไร
คือยางตายนึ่งค่ะบางทีต้นที่ว่าไอ้กรีดแล้วมันไม่ไหล ไม่ออกค่ะ
อืมกินแล้วไม่ออกไม่ไหลใช่ไหม
ค่ะ
จริงๆน่ะถ้ามันไม่มีใช่ไหมครับเนาะเหมือนที่เราเห็นเห็นมาเนาะถ้ามันไม่มีกรีดตรงไหนมันก็ไม่มีนะครับไม่ไม่ไม่ใช่ว่าจะเลือกกรีดว่าตรงที่มันออกนะ
ค่ะ ไม่มี ค่ะ
ตัวนี้ตัวนี้ไหลแล้ว
ก็คือ
อ่าตอนนี้ค่ะ
ที่มันไม่มีก็ไม่มีเลยทั้งต้น
ค่ะ
บางต้นข้างบนก็ไม่มีใช่ไหมครับถ้าข้างบนไม่มีปุ๊บข้างล่างอย่าไปหวัง อืม
ตัวนี้มีนะ
เนาะ ครับสวัสดีครับวันนี้พบกันกับพ่อหมอเกษตรอีกแล้วครับ วันนี้พ่อหมอได้ลงมาติดตามแปลงของจังหวัดสุราษฎร์และจะไปดูกันว่าของที่สุราษฎร์นี่ปัญหาเรื่องยางตายนึ่งเนี่ยมันจะเยอะจะหนักขนาดไหนนะครับไปไปดูกัน ชื่ออะไรครับ
อ่าเรนูอ่อนเย็นค่ะ
อะไรนะครับ
เรนูอ่อนเย็นค่ะ
เรนูอ่อนเย็นอยู่บ้านไหนตำบลไหน
อ่าตำบล ทุ่งหลวงอำเภอเวียงสะนะคะจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ อ่ะวันนี้นะครับเราก็ได้มีคุณพ่อประธานเนี่ยพามาดูแปลงอีกต่างหากเนาะใช่ไหมที่มาทำไว้นะ ไอ้ปัญหายางเนี่ยที่มาทำเนี่ยมันเป็นอะไร
คือยางตายนึ่งค่ะบางทีต้นที่ว่าไอ้กรีดแล้วมันไม่ไหล ไม่ออกค่ะ
อืมกินแล้วไม่ออกไม่ไหลใช่ไหม
ค่ะ
เราก็หาเรื่องหน้าไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้ที่ที่มาทำเนี่ยพักไว้นานเท่าไหร่
นานแล้วค่ะ เป็นปีสองปีสามปีอะไรก็
สามปี
อ่าสองสามปีแล้วค่ะ
ปีสองปีบางต้นที่กรีดไปมันไม่มีมันก็ไม่มีเลยใช่ไหม
ค่ะไม่มี
ถึงจะกรีดตรงไหนก็ไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่มี
อ่ะนะครับเราไปจะดูต้นแรกกันนะครับว่าเราจะเจาะดูว่าตรงไหนมันจะมาบ้าง นะครับนี่เป็นสภาพนะครับ เนาะ ที่กรีดแต่ก่อน
แต่ก่อน ไม่ไม่มี
ก่อนหน้านี้ไม่มีน้ำเลี้ยงใช่ไหมครับ
ค่ะแห้งแห้งเดี๋ยวมีน้ำเลี้ยง
ตอนนี้ล่ะ
เนี่ยมีน้ำเลี้ยงมาหน่อย
มีน้ำเลี้ยงนะครับอาจจะพักน้อยเกินไปนะครับหนึ่งเดือนใช่ไหมครับอ่ะเริ่มมาแล้วเนี่ยต้นแรก อันนี้ทำติดกันหมดเลยเหรอ
ติดเลย
<laughs>
ตัวนี้จะได้
ใช่ได้
อ่ะ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เห็นนะ
ตัวนี้มีหน่อย
อันนี้เป็นเป็นต้นที่สองนะครับจริงๆน่ะถ้ามันไม่มีใช่ไหมครับเนาะ
ยังมีนะ
ค่ะ
เหมือนที่เราเห็นเห็นมาเนาะถ้ามันไม่มีกรีดตรงไหนมันก็ไม่มีนะครับไม่ไม่ไม่ใช่ว่าจะเลือกกรีดว่าตรงที่มันออกนะ
ไม่มี ค่ะ
ตัวนี้ตัวนี้ไหลแล้ว
ก็คือ
อ่าตอนนี้ค่ะ
ที่มันไม่มีก็ไม่มีเลยทั้งต้น
ค่ะ
ก็จะประมาณนี้ นี่ต้องได้พักไว้อีก
อ่าพักอีกทีนี้อันนี้มันเริ่มมีมีทุกที่สองที่ฮะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าผมพี่เรนูที่กรีดไปแต่ก่อน แบบกรีดถึงแกนถึงอะไรก็ไม่มี
ไม่มีแห้ง
แห้งไปเลย
ค่ะ
เอานะครับอันนี้คือหนึ่งเดือนนะครับที่ทำเนาะ ดูต้นที่สี่นะครับต้นนี้อ่ะ อ่ะนี่คือสนิทนะครับต้นที่สี่เนาะ
กดกรีดได้แค่นี้ให้ก็หยุดเลย
กรีดได้แค่นี้ก็หยุดเลยเอากรีดหน้านี้ให้มันหยุดนี่
ผมเอาเอาด้านนี้ก็ได้นะ
นี่สร้างแล้วนี่
เริ่มเริ่มสร้างเริ่มสร้างพอได้เห็นบ้าง
นี่ นี่ สร้างแล้วนี่นะครับ นะครับโดด
Okay.
มานะครับแต่ต้องพักนะครับ เอา พี่เรนูเลือกเลยครับ
อันนี้จะได้นะเนี่ย
อ่าต้นที่หกใช้ได้
เนี่ย ใช้ได้
โอ้มันปุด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 
อืมเนี่ยอย่างเงี้ยมีพอพอใช้ได้เนี่ย
อันนี้อันนี้ใช้ได้ตอนนี้
อย่างนี้พอใช้ได้ใช่ไหมอ่านะครับ
อันนี้ถือถือว่าใช้ได้
อืม มาใช่ไหมครับ
มาแล้วเนี่ย
มาต้นที่เจ็ด
ดูออกดูออก
ดูออกมันย้ำมันออกหมดเลยใช่ไหม
นี่ใช้ได้ใช้ได้
อืม นะครับต้นนี้ต้นที่แปด อ่านี่นะครับต้นที่แปดจะประมาณนี้
โซ่มันเนี่ยนี่
อ่ามันสร้างท่อแล้วตัวนี้ใช่ไหม
สร้างโซ่แล้ว
ต้นที่เก้าเราจะดูตรงไหนนะต้นนี้ต้นใหญ่
ตัวนี้คือว่าคือว่าหนักกว่าเพื่อนแต่
ได้
กีขาไม่มี
คือว่าหนักกว่าเพื่อน ตามอ่าไม่มีจริงๆนะครับเพราะว่า
ไม่มี
มีแต่น้ำเลี้ยงนะครับจิ้มไปก็เป็นน้ำเลี้ยง
นั่นนั้น
ต้นสุดท้ายมาดูกันต้นสุดท้ายนะครับ มีก็มีไม่มีแล้วก็ไม่มีเหมือนกันใช่ไหมครับ อ่าเพราะเราดูมาแล้วถ้ามันมีมันก็ออกถ้ามันไม่มีมันก็เงียบไปเลยเหมือนต้นที่ผ่านมาเนาะ
ใช่
อืม
ตัวนี้ใช้ได้
อืม
นี่อันนี้ใช้ได้เห็นไหม
เพราะเราไม่ต้องไปอ้างกันหรอกว่า ข้างบนมันมี <laughs> ข้างล่างไม่มีใช่ไหม เราดูแล้วหลายหลายต้นเนาะ
นี่ต้นนี้มี
บางต้นข้างบนก็ไม่มีใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าข้างบนไม่มีปุ๊บข้างล่างอย่าไปหวัง
อืม
อืม
ต้นนี้มีนะ
เนาะ อ่ะต้นที่สิบแล้วนะครับอ่ะ
มีหนูหนูบกได้เลยนี่ต้นนี้
วันนี้ทำสิบต้นเนี่ยรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับที่กรีดที่เห็น
ก็บางต้นก็มีน้ำยางไหลบางต้นก็ไม่มีเลย
อ่ะ อืม
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าจะมีทุกต้นใช่ไหม
ค่ะ
อ่าเหมือนที่ไปบางทีไปหลายๆแปลงนะที่เห็นว่ามันออกไม่ออกคือข้างบนเขาบอกว่าบางทีมันออกข้างบนใช่ไหม
ค่ะค่ะ
แต่วันนี้ข้างบนก็ไม่มีก็มีนะครับไม่ใช่ว่าจะมีตลอด
เดี๋ยวน้องเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ ค่ะ
นะครับมาเริ่มสร้างอ่ะวันนี้ผมอยู่กับพี่เรนูถ้าใครไม่เชื่อว่าผมอยู่กับพี่เรนูจริงให้โทรถามได้ที่เบอร์อะไรพี่
อ่าศูนย์แปดสองสองเก้าสามสองศูนย์แปดสามค่ะ
อ่านะครับสองศูนย์แปดสามนะครับก็คือ ถ้าใครไม่เชื่อหรือว่ายังไงก็โทรหาพี่เรนูได้เนาะ
ค่ะ
อันนี้ได้จ้างพูดจ้างทำไหม
ค่ะ
ได้จ้างพูดไหม
ไม่ไม่ไม่ค่ะ
ได้จ้างทำไหม
ไม่ไม่จ้าง
ไม่ได้จ้างนะครับอ่ะ
ค่ะ
เอาอยากกลับบ้านแล้วตัวเล็กอยากกลับบ้านแล้วอ่ะวันนี้นะครับ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ใครที่มีปัญหาเรื่องยางตายนึ่งนะครับน้ำยางไม่ไหลนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ทักเพจพ่อหมอเกษตรได้นะครับ Facebook YouTube พิมพ์เข้าไปเลยนะครับคำว่าพ่อหมอเกษตรนะครับพร้อมลงทุกพื้นที่พร้อมช่วยเหลือนะครับอ่ะวันนี้ก็ถ้าแปลงของพี่เรนูเนี่ย ก็คือ
ค่ะค่ะ
จะพักแล้วเพิ่มโดสไปอีกใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าพักอีกสักระยะหนึ่งนะครับเราจะมาดูกันเพราะนี่เป็นการทดลองที่ว่ายางแต่ก่อนยางมันเป็นไง ที่ตายนึ่งมีไหม
แต่ก่อน
อ่า
ยัง มันก็ตายมันก็เป็นอย่างนี้นะ
มันก็แห้งอย่างเดียวเลยไม่มีความชื้นใช่ไหม
ค่ะค่ะ เดี๋ยวรู้เดี๋ยว
เอาเอาน้องไกลกลับบ้านแล้วครับวันนี้เราสองคนก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ